ขายที่ดินสวนป่า ที่ติดแม่น้ำโขมง พื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้าน สวัสดีครับ ผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีแล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้ผมพาลูกค้ามาชมป่านะผมมาชมป่ามาชมสวนนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆเลยนะครับ เป็นป่าเป็นธรรมชาติ มีต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้านะครับผมรับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ ครับเชิญรับชมครับ ครับก็มาชม มาชมป่ากันดีกว่านะผมที่ดินแปลงนี้ ที่ดินของเรามีเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่นะผม ยี่สิบเจ็ด ไร่ สองงานกับอีก ห้าสิบหก ตารางวานะครับ เป็นพื้นที่ในเขตของตำบลหนองกี่นะครับผมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินของเรานะผมนี่เลยนะครับ ก็อยู่ในหลังหมู่บ้านเลยนะครับน้ำประปาไฟฟ้ามีพร้อมนะผมแล้วก็เป็นสวนป่าธรรมชาติสวยๆเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะผมก็ผมเคยรีวิวมารอบนึงแล้วนะครับผมถ้าลูกค้าเก่าๆก็น่าจะเคยได้ชมนะครับ วันนี้นะผมมาอัปเดตให้ลูกค้านะผมพามาชมสวนป่านะครับ ตอนนี้ต้นไม้ก็นานาพันธุ์ก็ ต้นใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ มาดูหลักเขตหลักหมุดกันนะผมที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็อ่าด้านหน้าแปลงนะครับ ของเรามีหลักเขตหลักหมุดชัดเจนนะผมหมุดของเรานะครับ ด้านหน้าก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงเสาไฟฟ้านี้นะครับ ก็จะเห็น หลักเขตหลักหมุดอยู่นี่นะครับผมนี่คือเสาอ่า หลักเขตอ่าที่ดินเรานะครับผม ตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์เข้ามาจาก ถนนนะครับ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะครับ วิ่งเข้ามาก็อยู่ราวๆประมาณ น่าจะประมาณแค่ ร้อยเมตรนะครับผมมีไฟฟ้านะครับ น้ำประปานะครับผมในพื้นที่แปลงเรานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยดีกว่านะผมที่ดินแปลงนี้ ก็เป็นพื้นที่ สวนป่านะผมที่ทางเจ้าของที่ว่าทางลุงนะผมลุงเขาก็ ทำเองนะผมตรงนี้ เรา ลุงปลูกเองทั้งหมดเลยนะครับ ดำเนินการเองจากเดิมพื้นที่เราเป็นพื้นที่นานะครับผมเป็นพื้นที่นา แล้วก็ ลุงแกก็ ดำเนินการนะผมปลูกต้นไม้นะครับซึ่งต้นไม้พวกนี้นะครับผมก็ปลูกมาแล้วอยู่ราวๆประมาณสักยี่สิบกว่าปีได้เลยนะครับที่ดินแปลงนี้ก็ ถือเป็นแปลงธรรมชาติอีกแปลงนะครับผมที่สร้างความร่มรื่นนะครับผมที่ดินของเรานะครับก็จะเป็น พื้นที่ที่ติดแม่น้ำนะครับตรงนี้เป็นแม่น้ำโขมงนะครับซึ่งแม่น้ำโขมงก็คือแม่น้ำที่ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำ บางประกงแม่น้ำปราจีนนะครับผมนี่นะครับ ครับที่ดินของเรานะผมก็จะมีสามโฉนดด้วยกันนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะผมนสสี่จอนะครับแปลงใหญ่เนื้อที่ยี่สิบสี่ไร่สามงานกับอีกห้าสิบเก้าตารางวานะครับแปลงเล็กนะครับผมเนื้อที่สองไร่สองงานกับอีกเก้าสิบเจ็ดตารางวาแล้วก็พื้นที่ของเรามีพื้นที่งอกให้ด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการทำเรื่องเอกสารสิทธิ์อยู่นะครับ เนื้อที่ประมาณหกไร่เศษๆนะครับรวมที่ดินแปลงนี้อยู่ราวๆประมาณสามสิบสามไร่สองงานกับอีกห้าสิบหกตารางวาเลยนะครับ นี่นะผมพื้นที่ของเรานะครับสวยๆแบบนี้เป็นสวนป่าธรรมชาติติดแม่น้ำนะผม ก็ ตอนนี้ก็ปลูก ต้นไม้ หลายหลากหลายนานาพันธุ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นยางนานะผมต้นประดู่ต้นปาล์ม มะดันมะกอกน้ำนะผม ต้นมะค่าพยุงนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งเราก็ปลูกมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีแล้วนะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับผมเหมาะกับ ลูกค้าหลายๆท่านนะผมที่กำลังกำลังมองหาที่ดินอยู่นะครับผม ครับ ก็ถือว่าพาลูกค้ามาชมสวนป่าแล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับ เป็นพื้นที่ป่าธรรมชาติสวยๆเลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวพาลูกค้ามาชมบริเวณด้านในพื้นที่กันนะผมที่ดินสวนป่าสวนธรรมชาติเรานะครับตรงนี้เป็นแปลงข้างเคียงนะผมแล้วก็มี อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะผมก็เป็นเหมือนวัดป่านะครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับอันนี้เพิ่งสร้างขึ้นมาเองนะครับผมนี่กำลัง ก่อสร้างเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ เป็นพื้นที่อาจจะเป็นแหล่งธรรมชาติเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอ่าสายมูอีกเออีกที่นะครับผมเป็นวัดหลวงพ่ออะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะครับเพราะผม <laughs> ไม่ได้มาที่ดินแปลงนี้นานแล้วนะครับผมก็ตั้งแต่รีวิวไปช่วงนู้นนะครับผมตอนนี้ก็เลยมารีวิวมาเก็บบรรยากาศให้ลูกค้าอีกทีนะครับตรงนี้นะถ้าท่านไหนเป็น สายมูนะผมอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติอีกแปลงนะครับ ที่ดินด้านในของเรานะผมก็ ตรงนี้เป็นถนนนะครับผมเป็นถนนที่อยู่ในพื้นที่ของเราเองนะครับ ก็ นี่เราก็ใช้สัญจรเข้ามาภายในด้านในกันนะครับ สวนป่าธรรมชาติสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมก็ปลูกต้นไม้สวนต้นไม้นานาพันธุ์ไว้ เยอะแยะเลยนะผมที่แปลงนี้นะครับ ก็ ถือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนได้ไปนะครับ ก็คุ้มมากๆเลยนะครับผม ได้ธรรมชาตินะครับที่หาได้ยากมากๆนะครับผมช่วงนี้นะครับ แหล่งธรรมชาติต่างๆก็ถูกทำลายไปเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ท่านได้ มีพื้นที่นะผมที่ดินแล้วก็ได้ธรรมชาติด้วยนะครับ เป็นแม่ที่ติดคลองติดแม่น้ำห้วยโขมงนะครับ สวนป่าธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับสวนป่านะครับผม ด้านในเราอาจจะรกหน่อยนะครับผมเพราะว่า อ่าตอนนี้ไม่ได้ดูแลเลยนะครับผมเพราะทางเจ้าของที่ท่าน อ่าไม่อยู่กับเราแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยากจะให้ ลูกค้านะครับผมที่สนใจพื้นที่แปลงนี้นะครับผมพื้นที่ธรรมชาติเข้ามาดูแลต่อนะครับ นี่นะครับผมธรรมชาติมากๆเลยนะครับผมอากาศดีร่มรื่น มีต้นไม้นานาพันธุ์นะครับที่ทางคุณลุงไว้สร้างไว้นะครับผมปลูกไว้เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ทั้งหมดเลยนะครับผม จากเดิมนะครับผมก็คือพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่นานะครับเป็นพื้นที่นาไม่มีอะไรเลยนะครับผม แล้วก็ทาง เจ้าของก็ดำเนินการนะครับก็ หาต้นไม้มาปลูกพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับ พัฒนาปรับปรุงในพื้นที่ หลายๆอย่างนะครับ จนทำให้พื้นที่ของเรานะครับ เป็นป่าธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับสวยมากๆเลยนะผมที่แปลงนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับผมก็ มีต้นไม้นะครับเยอะแยะเลยนะครับตามที่ผมได้เกริ่นๆไปนะครับเป็นต้นไม้ ที่ลุงท่านปลูกขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไม้ ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ไม้มะค่านะครับ ต้นปาล์มนะครับผมแล้วก็ พื้นที่ ที่อยู่ เราก็จะมีผลไม้นะครับผมที่เป็นผลไม้ที่รสเปรี้ยวๆหน่อยนะครับเช่นมะกอกมะดันนะครับ มะกอกน้ำอะไรประมาณนี้นะผม แล้วก็มีสวนปาล์มนะครับที่แปลงนี้มีสวนปาล์มด้วยนะฮะ ฝั่งทางนี้ก็ไปได้นะผมนี่นะครับ ด้านในของเรานะครับนะครับพาชมพื้นที่กันนะผมที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไป ด้านหลังแปลงนะครับ ที่ติดกับ แม่น้ำนะครับผมเป็นแม่น้ำโขมงนะครับ นี่นะครับผม พื้นที่แปลง ที่งอกก็จะอยู่ ช่วงนี้นะครับผม เนื้อที่ประมาณ หกไร่เศษๆนะครับ ก็ตรงนี้เราก็อ่า ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เราสามารถ อ่า ใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับเพราะว่า ไม่มีแปลงอื่นที่จะ เข้ามาอ่า ใช้ได้นะครับผมเพราะว่าพื้นที่ของเราน่าจะปกคลุมเลยนะครับผมเป็นพื้นที่งอกนะครับผมเป็นพื้นที่งอก ของแม่น้ำนะฮะ ซึ่งพื้นที่งอกพื้นที่ตรงนี้ใหญ่มากเลยนะครับผมเนื้อที่ประมาณหกไร่กว่านะครับ นี่นะครับผม สวนป่าธรรมชาติสวยๆนะครับผมให้ดูให้ลูกค้าชม นี่นะครับได้ยินเสียงนกเสียงธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่หา พื้นที่ป่าธรรมชาติก็ มาดูมาชมมาเลือกสรรกันได้เลยนะครับผมที่แปลงนี้ที่ผมกลับมารีวิวให้ลูกค้าใหม่เพราะว่าตอนนี้เราปรับราคาลงนะครับ อยากให้ลูกค้ามาดูแลต่อนะครับ นี่นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับที่แปลงนี้ เนื้อที่ยี่สิบ เนื้อที่ยี่สิบกว่าไร่นะครับผมยี่สิบเจ็ดไร่สองงานนะครับ กับอีกห้าสิบหกตารางวา รวมที่งอกอีกหกไร่กว่าๆก็อยู่ราวๆประมาณสามสิบกว่าไร่เลยนะครับ ตรงนี้ด้านหลังที่นะครับผมด้านหลังแปลงเรานะครับ ติดแม่น้ำเป็นแม่น้ำห้วยโขมงนะครับ เดี๋ยวพาเข้ามาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็เดินมาได้นะครับผม โอ้โห นี่นะครับผมตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังที่เรานะครับผมก็ติดกับอ่าห้วยโขมงนะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูฝนนะครับผมปลายฝนต้นหนาวนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับผมที่แปลงนี้นะครับถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าพื้นที่เราน้ำท่วมไหมนะครับผมแนะนำมาดูช่วงนี้เลยนะครับจะเห็นว่า อ่าพื้นที่น้ำท่วมหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ อ่าน้ำคะนองเต็มตลิ่งนะครับผมช่วงเดือนสิบสองนะครับสิบเอ็ด สิบสอง นี่นะครับ ให้ลูกค้าชมแปลงที่จะขายทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยมากๆเลยนะครับผมอากาศดีร่มรื่นเป็นธรรมชาติที่หาได้ยากมากๆนะครับผม พื้นที่ป่าแบบนี้แล้วก็ติดคลองธรรมชาติด้วยนะครับ มีต้นไม้ใหญ่หลายๆต้นเลยนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ด้านหลังที่อยู่นะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศดีมากๆนะครับ ก็ ยังอยู่ด้านหลังอยู่นะครับผมพาลูกค้า ชม ธรรมชาตินะครับผมนี่นะครับต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนั้นผมก็จำชนิดของต้นไม้ไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับผมคร่าวๆก็จะมี ต้นยางนานะครับยางนาก็น่าจะเป็นต้นใหญ่ๆพวกนี้เลยนะครับ ต้น พยุงก็มีนะครับผม มะค่าเต็งรังนะครับต่างๆนะครับ ที่เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ นี้เราก็ปลูกไว้ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับน่าจะ เกือบเกือบปีแล้วนะครับผมที่แปลงนี้นะครับ ลืมทางออกแล้วนะครับ นี่นะครับผม เป็น ป่าใหญ่เลยนะครับสามสิบสามไร่นะครับรวมพื้นที่งอกนะครับ ธรรมชาติจริงๆเลยนะครับผม ฝั่งทางนี้เนี่ยเป็นฝั่งที่ ทะลุอีกแปลงนะครับผมที่ ติดกับวัด ไม่ใช่เป็นวัดนะผมเป็น สำนักสงฆ์นะครับ ที่มีหลวงพ่อองค์ใหญ่ๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีหลักเขตอยู่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะมีหมุดอยู่ปักอยู่ ด้านข้างแปลงนะครับ นี่แปลงข้างเคียงเรานะครับนี่นะครับนี่ พื้นที่ตรงนี้ผมเคยมาแล้วรอบนึงนะครับผม หลักเขตเราก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับก็จะมี เสาปูนปักไว้เช่นนี้เลยนะครับนี่ นี่นะครับผม มีหลักเขตหลักหมุดชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็แม่น้ำนะครับ ห้วยโขมงนะครับด้านหลังพื้นที่ ตรงนั้นก็จะเป็น สำนักสงฆ์นะครับ ที่มีหลวงพ่อองค์ใหญ่ๆนะครับ ก็อาจจะเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวของ อ่า สายมูอีกที่นะครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นต้น ต้นไทรหรือเปล่านะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ไม่ได้อยู่พื้นที่ของเรานะครับอันนี้จะอยู่พื้นที่ข้างเคียงนะครับ เดี๋ยวพา เดินเข้าไปอีกรอบนะครับผมก็เดี๋ยวอ่าไปออกด้านหน้าที่เลยนะครับ ไปเป็น อ่า แต่ผมไม่ได้ไปทางนี้แล้วนะครับผมเดินผมจะออกขวาไปนะครับ ตอนนั้นอ่าพื้นที่เรา ยังอ่ายังไม่รกนะครับ เพราะว่ามีคนดูแลอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เรายังไม่มีคนดูแลนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะผมอาจจะไปได้นะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับ ไม่น่าจะได้นะครับ แต่ก็ได้อยู่นะครับนี่ น่าจะน่าจะพอเข้ามาได้อยู่นะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ที่ผมแจ้งว่ามันจะเป็นต้นผลไม้ ที่ลุงปลูกไว้นะครับผมต้นอะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ ชื่อแปลกๆชื่อเงาะสังอะไรประมาณนี้นะครับ ลูกอะไรไม่รู้นะฮะ หรือจะเป็นลูก นี้นะครับ ใช่ลูกนี้หรือเปล่านี่นะครับ มันคือลูกอะไรไม่แน่ใจนะครับ ตัดดูก่อนนะครับ โอ้แข็งมาก อืม นี่นะครับ ลูกอะไรไม่รู้นะครับ ลองพาดู หอม หอมด้วยครับเนี่ยลูกอะไรไม่ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นลูกที่ลุงแกบอกผม นะครับว่าต้นนี้มันกินได้ แต่ผมไม่กล้ากินนะครับ เพราะยังไม่เคยกินเลยนะครับนี่นะครับให้ดูนะครับ ร่วงเต็มเลยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีคนมาดูนะครับ ร่วงเต็มเลยนะครับ ผลไม้ ใครรู้ <laughs> ช่วยเม้นช่วยเม้นบอกด้วยนะครับ ผมก็ไม่ค่อย ทราบ ผลไม้พวกนี้เลยนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ล้มตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะครับอันนี้ก็ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ พื้นที่ตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ ก็จะมีต้นไผ่นะผมที่ปลูกแซมๆแนวเขตพื้นที่ไว้ให้นะครับ ก็พามา ชมพื้นที่นะครับผม สวนป่านะครับสวยๆเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เลยนะครับผม นี่นะครับ มาชมกันนะครับนี่ เหมือนอุโมงค์ต้นไม้เลยประมาณนี้นะครับ ด่วนเลยนะครับผมที่แปลงนี้นะครับอยากขายมากๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ มาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับ พื้นที่แปลงนี้เป็นพื้นที่ธรรมชาติ อ่าที่ เราจัดสรรขึ้นมานะครับเป็นพื้นที่ที่เราจัดสรรขึ้นมานะครับจนเป็นพื้นที่ธรรมชาติสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็จุดที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่นะครับฝั่งทางนี้ก็คือ อ่าที่เราเดินเข้ามานะครับ เดี๋ยวเดินอ้อมมาฝั่งทางนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะทะลุได้หรือเปล่านะครับ เพราะเดิมเส้นนี้ทะลุได้นะครับจะทะลุ พื้นที่ด้านหน้าที่เราเลยนะครับ ก็จะถึงอีกมุมนึงนะครับผม ตรงนี้คืออ่า ต้นยูคานะครับผมอยู่ ประมาณสัก อ่าไม่น่าจะถึงไร่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ตัดแล้วนะครับผม นี่เราก็คงจะให้ลูกค้าไปทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราก็ถึงนู่นเลยนะครับผมนู่น เข้าไปนู่นอีกนะครับ ตรงนั้นน่าจะไปไม่ได้แล้วนะครับโลกละนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้ก็ เป็นพื้นที่นะครับอันนี้เรา อ่ากลับไม่น่าจะกลับได้ มาทางนี้แล้วกัน นี่นะครับผมก็ ลองเดินเข้ามานะครับไม่แน่ใจว่า จะออกได้หรือเปล่านะครับ ต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับผม ที่สวยๆที่แปลงนี้ ที่สวนป่าธรรมชาตินะครับ ออกไม่ได้แล้วนะผมดูนะครับผมน่าจะ มีกิ่งไม้นะครับ ลมทับเต็มเลยนะครับ กับทางเดิมนะครับผม ยูคาเขาต้นใหญ่มากเลยนะครับนี่ น่าจะ ตอนนี้น่าจะสี่ปีห้าปีได้แล้วนะครับ ได้ยินเสียงนกไหมครับ ธรรมชาติจริงนะครับผมที่แปลงนี้ มีต้นปาล์มด้วยนะครับผม ปาล์มน้ำมันนะครับผมถ้าจำผมจำไม่ผิดนะครับที่ลูกแกแจ้งไว้นะครับ สวยๆแบบนี้นะผมก็ มาชมกันมาชมราคากันเลยนะผมที่ดินแปลงนี้ที่ผมมารีวิวใหม่นะครับก็คือ ทาง แฟนลุงนะครับผมก็ อยากจะขายที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ ก็ ราคาเราก็เลยต้อง ลดให้ลูกค้านะผม อันนี้ก็ผมก็ได้ประสานงานกับทางแฟนของลุงไว้ตลอดเวลาเลยนะครับ เราก็มีอะไรก็จะปรึกษาคุยกันอยู่เรื่อยนะครับผม นี่นะครับ ที่แปลงนี้นะผมเราก็เสนอขายนะครับอยู่ที่ไร่ละ อ่า สี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับผม ก็ราคานี้ก็รวมโอนแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะผมที่เบอร์ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า หก สามนะครับผมแล้วก็อีกเบอร์คือศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ หก เก้า เจ็ด แปด เก้า พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมก็โทรมาสอบถามนะครับผมนัดชมพื้นที่กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมพาชมพื้นที่อีกทีนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ